ต้อนให้จนมุม บุ้ม ให้ตรงเป้าครับทุกคน ไปดูวินาทีที่ทหารเขมรนั้น จะใช้ปีกล้วยของเขาเป่าใส่ทหารไทย ทหารไทยสวนมาก่อน บุ้มนะครับทุกคน จะเหลืออะไรลองไปดูครับผม
មើលខោអាវគ្រាន់ចូលមកវិញ
เหลือเสื้อครับ
បោក អត់ចង់កើតទេស្អុយ ខ្លាំង ដោយសារពេល ដែលរត់ចេញមកពីកន្លែងត្រង់ សេគេហ្នឹង
เหลือเสื้อ นะครับ นี่ฮะ ชุดอะ
គាត់លូនលើសាកសពគ្នាគ្នាដែលស្លាប់មុនថ្ងៃដូចថ្ងៃទីមួយដែលគេសង្គ្រាម
นี่ครับผม
សាកសពគឺចាប់ផ្ដើមស្អុយហើយតែពេលគាត់លូនចេញមកត្រូវទាំងដំណក់ឈាមទាំងអីគេប្រឡាក់ពេញ កា
ก็แบบนี้แหละครับทุกคน ในเมื่อ
សំបីតា
คุณเป็นทหาร
ដាក់ដូចជា នាឡិកាដូចជា អីដែលគាត់ ដាក់ក្នុងកប៉ៅ ខោ ក្នុង អីគឺប្រឡាក់សុទ្ធតែ ឈាម ទាំងអស់
อยู่ ที่สนามรบ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตรงนี้ ไม่ได้เอามาเพื่อที่จะ
យក មកវិញ ឥឡូវ សំបីតាផ្លូវចិត្ត គាត់ក៏ មិននឹងណដែរ គាត់
เยาะเย้ยใครนะครับทุกคน ก็ให้รู้ว่า ใน ความเก่งความแม่นยำ
មនុស្ស អង្គុយផ្លឹ បផ្លឹ បគាត់ ស្មុគស្មាញខ្លាំង ផ្លូវចិត្ត គាត់គឺពិបាក មើល ហ្មង។
ของทหารไทยที่บอกว่า เป้าหมายคือ กำลังฝั่งตรงข้ามเท่านั้น มันก็คือความจริงครับ เราจะเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นก็เฉพาะทหารเท่านั้น สิ่งที่ทหารไทยต้องการจัดการก็คือกองกำลังของเขมรเท่านั้น ไม่ใช่ประชาชนนะ เป้าหมายของกองทัพไทยไม่ใช่ประชาชนพลเรือนอย่างแน่นอนครับ ผลกระทบต่างๆ สมมติว่าลูกเมียทหารอะไรเงี้ย ถ้าจะโทษก็ต้องโทษผู้นำของเขมร โทษไทยไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน เพราะไทยเขาก็ปกป้องปกปักรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพลเรือนไทยและก็อธิปไตยของไทยนะอย่างสุดกำลังเหมือนกันนะ เพราะว่าทหารเขมรไม่ได้มือเปล่า สู้ด้วยอาวุธสงครามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในความสามารถในความแม่นยำที่ไทยมี ใครก็ตามที่คำเป้าเจอก่อนก็ถือว่าได้เปรียบนะฮะ ทหารเขมรเองก็จะทำทหารไทยก่อนอยู่แล้วนะ จะเป่าปีกล้วยไปก่อน แต่ว่าทหารไทยจัดให้ก่อนเลย ฟุบเดียวนะ มันคงจะไม่ได้กระจุยนะ แต่ว่ามันก็ถ้ากระแทกเต็มๆก็แน่นอนแล้วฮะทุกคน ดับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ ก็จะเหลือแค่เสื้อผ้านี่แหละ ลูกเมียก็ร้องไห้ พอเจอก็ร้องไห้ เพราะว่าการสูญเสียมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะโทษอย่างที่ผมบอกอะต้องหันไปมองผู้นำของเขา ณ วันนี้เวลานี้รู้อยู่แล้วว่ากองกำลังของตัวเองนั้นอ่อนแอเต็มทีแล้ว จะสิ้นสภาพอยู่แล้ว เมื่อไรจะยกมือชูมือว่ายอมแพ้นะ ถอนกองกำลังออกให้หมด ผมเชื่อเหลือเกิน ว่าในหลักปฏิบัติที่เป็นสากลถ้าเขมรยอมแพ้แล้วเนี่ย ไม่เป็น ภัยคุกคามต่อ ประเทศไทยแล้วเนี่ย เชื่อว่ากองทัพไทยก็ ไม่พุ่งทะยานเข้าไปโจมตีอยู่ข้างในแน่นอน นะครับ แต่ต้องแสดงออกถึงความจริงใจ นะเพื่อน ที่อยู่ในสูตรที่อยู่ในฐานนะ ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ฐานนี้ก็ถือว่า โดนนะความแม่นยำของกองกำลังของกองทัพไทย นี่แหละครับผม กองทัพไทยมีความสามารถ ไหมมีปัญญาไหม คำถามของ อินฟูเขมร ที่ท้าในแต่ละวันนะนี่คือคำตอบที่ทหารไทยเขาตอบให้แล้ว ว่าเขามีปัญญา นะครับเขาไม่มาออกมาพูดมาคุยมาอวด นะ มาโชว์ แม้กระทั่ง สิ่งที่ล้ำสมัยในกองทัพเขาเขาไม่มาอวดมาโชว์แต่มันจะมีคำตอบในสนามรบแบบนี้แหละ ให้เห็นเลยว่าการปฏิบัติการของทหารไทย ต้องการตรงไหน จุดอยู่ตรงไหนเป้าอยู่ตรงไหนฐานอยู่ตรงไหนเอาลงตรงนั้น มันจะได้ไม่ต้องกระทบต่อประชาชน ไม่เหมือนเขมรตอนนี้นะ บ้านเรือนประชาชนนี่เยอะมากกองทัพไทยจะออกมาประณาม คือคุณไม่เอาเป้าที่เป็นทหารเลย คุณเล่นเป้าใหญ่ที่ไม่มีภัยต่อคุณ คือผู้ประชาชนผู้บริสุทธิ์ นะครับ กองทัพไทยเพิ่งออกมาประณามวันนี้นะครับการกระทำของทหารเขมร ยิงจรวดวิถีอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าลงในบ้านเรือนประชาชนไม่โดนค่าย ไม่โดนฐานของทหารไทย แต่ทหารไทยเนี่ยทำให้เห็นเลยเห็นไหม ภาพที่ออกมามีแต่ทหารเขมรทั้งนั้นที่รับผลกระทบ ก็เพราะนั่นคือเป้าหมาย นะครับของทหารไทยของกองทัพไทย ไม่ใช่ประชาชนพลเรือนผู้บริสุทธิ์เหมือนเขมรทำ อันนี้คือข้อแตกต่างครับ และก็แสดงออกให้เห็นด้วยว่า นี่คือ ความสามารถของกองทัพไทยและนี่คือปัญญา ที่ทหารไทยทำได้ที่คนเขมรถามหานี่แหละครับปัญญามีไหม เมื่อก่อนบอกว่าเฮาดีแต่เฮากล้าหรือเปล่า กล้าไปแล้ว บอกมีปัญญาทำไมกองทัพเขมรอ่อนแอไหม มีปัญญาหรือเปล่านะพวกมึงมีปัญญาไหมถามอย่างเงี้ย นี่ฮะมีปัญญาไหมอ่อนแอพอหรือยัง ต้องการอะไรอีก เขาจะได้เสิร์ฟให้ นะครับ แต่นี่ถ้าจะมาโทษนะ พอเห็นไอ้คนร้องไห้คนเสียใจลูกเมียร้องไห้เสียใจจะมาโทษกองทัพไทย นู่นไปโทษวุ้นเส้นนู่น ไปโทษผู้นำเขมรนู่น ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะชูมือ ขอยอมแพ้ เสบียงก็ไม่เพียงพอ ทหารก็หนีฐานทัพ ไม่สู้ ที่อยู่ก็อิดโรย หิวข้าวหิวปลาไม่มีอะไรจะกินกินแม้กระทั่งใบไม้ก็มี บางฐานน่ะ ไม่ไหวแล้ว ออกมาอัดคลิปร้องไห้ภาวนาพนมมือขอร้อง เนี่ย ต้อนทีละนิด พิชิตทีละฐาน ทหารไทยนั้นสุดกล้าแกร่งยอมรับจริงๆฮะ แม่นยำ ราวอย่างกระจับวาง หัวใจกล้าแกร่งเหมือนหินผา คือ ถ้าแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันตัวต่อตัว ไม่เคยมีความกลัว ในเลือดนักสู้ของทหารไทยเลยครับ ทำให้รู้ทำให้เห็น คนเขมร อยากเห็นอะไรเรียกร้องอะไรมาจัดให้อันนั้น เสิร์ฟให้ถึงที่ครับ วันนี้เวลานี้ฮะกองทัพเขมร ทหารเขมรนะ ห้าวไม่มีแล้วนะครับทุกคนไม่เหมือนเมื่อก่อนนะบอกห้าวจะ อย่างงู้นอย่างเงี้ยไม่มีแล้ว นะมีตั้งแต่พนมมือแบบ ขอแบบความปลอดภัยอ่ะให้ตัวเองร้องไห้วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้ยินเสียง เอฟ สิบหก เนี่ย คำรามเมื่อไหร่โอ้โหหมอกติดพื้น สั่น นะครับ นี่แหละฮะ อย่าอวดดีอีก นะ ยอมแพ้กันเถิดยกธงขาว ทำในสิ่งที่ตัวเองจะปลอดภัย กองทัพไทยมีคุณธรรมพอจะบอกให้ ที่เขาทำ ที่เขาต่อสู้ที่เขาตอบโต้ก็เพราะว่ากองกำลังของเขมรนั้นยังเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยอยู่ เป็นปรปักษ์เป็นความเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศไทย ทหารไทยถึงยังได้ตอบโต้ถึงได้ทำ นะ เมื่อไรก็ตามที่สิ้นสภาพแล้วยอมแพ้แล้วถอยออกไปแล้ว ทหารไทยเป็นชายชาติทหารไม่มีวันที่จะ ไปทำร้ายคนที่อ่อนแอที่ไม่มีสภาพในการต่อสู้ อีกนะ อันเนี้ยไม่เชื่อก็ลองดู ถ้าเมื่อไรที่สิ้นสภาพแล้วกองกำลังเขมรเนี่ย ไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยแล้วต่ออธิปไตยของไทยแล้ว ทหารไทย จะพูดคุยจะเจรจา จะยื่นข้อเสนอจะยุติ แต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ นะตรงนี้ฐานตรงนี้ยุบไปเขาขยี้เข้าไปตรงนู้นยังลุกขึ้นมาละหองละแหง นะลุกขึ้นมาตอบโต้นั่นก็ถือว่ายังมีภัยไทยเองก็จำเป็นต้อง จัดการ นะต้องปิดดิว แต่ละจุดแต่ละเนินแต่ละฐาน ให้เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยของประชาชนคนไทย ตอนนี้ราวๆ สี่แสน ห้าแสน คนที่อยู่ชายแดนได้รับผลกระทบอย่างหนักนะประชาชนคนไทย นะครับ และบ้านเรือนประชาชนเสียหายอย่างหนักจากการยิงมั่วซั่วของทหารเขมร ประชาชนเหล่านี้มีความเดือดร้อนและก็หวาดระแวงต่อการกระทำของทหารเขมรเพราะฉะนั้น กองทัพไทยจำเป็นจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดให้ทหารเขมรสิ้นซาก ไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยอีกประชาชนจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะไปทำมาหากินความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟู นี่ต่างหากที่ทหารไทยกำลังทำและก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในความสามารถของทัพไทยของกองทัพไทยนะครับ จัดการกับศัตรูได้อย่างราบคาบหลายฐานมากๆเป้าที่ทหารไทยต้องการ ที่จัดการ ถือว่า ได้รับผลและมีประสิทธิภาพอย่างมากในการปฏิบัติการครับผม ประชาชนคนไทยก็ไว้วางใจแม้ว่าจะเดือดร้อนวันนี้เวลานี้ ทหารไทยคือได้รับชัยชนะไปเกินครึ่งแล้วล่ะ หวังว่าคงจะจบก่อนปีใหม่ครับทุกคน ถ้าทหารเขมรเนี่ยอยากจะจบ อยากจะพอก็ถอนกำลังตัวเองออก ให้ห่างจากชายแดน ให้พ้นจากชายแดนและ ประกาศยอมแพ้ซะ ก็จะได้รับ การตอบรับจากฝั่งไทย นะ การร้องไห้การเสียใจการกลัว เหล่านี้ มันไม่สามารถที่จะเอามาตัดสินให้กองทัพไทยนั้นหยุดนะหยุดไม่ได้เพราะอีกหลายฐานก็ยังกระทำอยู่นะครับผม โอเคครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็เอามาให้เห็น ในความสามารถในความแม่นยำของทหารไทยและก็ให้เห็นว่า ใครก็ตามที่คิดจะทำกับคนไทยเห็นไหม กรรมตามทันทันทีเลยกำลังเล็งกำลังเล็งอยู่เลย ปุ้มก่อนคือสวนมาก่อนอะตรงเป้า กระเจิงฮะ เหลือแค่เสื้อผ้า และก็เพื่อนที่อยู่ไกลหน่อย ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลโอเคครับฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม